เพื่อนๆคะวันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ดาวมาเก็บยอดผักเสี้ยวค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ยิ่งตัดยอดก็ยิ่งแตกแบบนี้นะคะ ใบอ่อนๆ เก็บไปเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บไปทาน ลวกเป็นน้ำพริก แต่ว่าวันนี้ดาวจะไปทานกับ จิ้มแจ่วฮ้อนค่ะ เป็นผักในหม้อแจ่วฮ้อนค่ะเพื่อนๆ นี่ยอด ยิ่งตัดก็ยิ่งมา ยิ่งได้ฝนนะคะ โอ้โห ยอดก็งามๆเลย อัวอัวอ้วรั่วงามๆเพื่อนๆ เนี่ยยอดเล็กๆ ใบเหมือนผีเสื้อเนี่ย ผักเสี้ยวหรือบางทีเราเรียกว่าชงโคค่ะเพื่อนๆ ยอดเขาก็ทานได้นะ เนี่ย ที่บ้านดาวมันเริ่มงามแล้วนี่ต้นเล็กๆเองนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะยอดเล็กๆแบบเนี้ย ต้นเล็กๆพอตัดก็แตกยอดใหม่ เราจะเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ อันไหนที่แก่เราก็ไม่เอาค่ะเพื่อนๆ เด็ดไปเลย ปลูกไว้หลายต้นนะคะ ไม่อยากให้โตเราก็ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆ แล้วเขาก็จะแตกยอดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆออกมาเรื่อยๆ เนี่ย เราก็ได้ทานยอดเขา ฝนเพิ่งหยุด เนี่ยงามงาม ต้นนี้ก็ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ดอกก็ออกเยอะมากนี่ สังเกตว่าต้นใหญ่มากแล้วเราตัดกิ่งเขาให้กุดๆ ฝนมาเขาก็ออกเยอะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ยอดเล็กๆแบบนี้ รสชาติจะมันๆนะคะเพื่อนๆ แซ่บอย่าบอกใคร ไปทำแกงอ่อมก็อร่อย ที่บ้านชอบทำแกงอ่อมผักเสี้ยวค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ ไก่บ้านน่ะเพื่อนๆ อร่อย นี่ นี่เลย ก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวดาวก็จะเก็บ ไปเรื่อยๆ เผลอแป๊บเดียววันเดียวสองวันเขาก็แก่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้มันได้ฝนไง ก็จะแตกยอดใหม่ใบใหม่ งาม นี่